หนูบ่ตายจะเอาหนูฟาดกระป๋องแก๊สถือหัวปตีนเบาเพิ่น
กินข้าวครับอยู่ทุ่งนานอนฟังเสียงรถเกี่ยว สิว่าครัวก็บ่แม่นปัดใส่น้ำ
แกงหนูคักๆเนาะ
แกงนั่นน่ะ
หัวต้นน้ำหัวต้นน้ำหัวต้นน้ำ
บ่
ที่เขาต้องกันเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ใจลุงหนวด
ถ้าครัวต้องใส่แต่เกลือน้ำบ่เจาะนะใส่แต่เกลือขาวๆตัวนี้บ่แม่นครัวแกง
หมอเลยพุ่นน่ะ ตัวนี้มันต้องสุกพี่น้อง
แกงหนูครับถ้าใส่ข้าวคั่วน้ำมันสิเป็นออม
น้ำหน่อยก็บ่ถือใจลุงหนวดอีก
มากไฟมากมัน
ถ้าต้มซั่วบ่ต้องเอิ้นผมนะครับว่าน้ำหนูเนี่ย
โอ้ยหนึ่งกระเสียบเด้อหนูนี่เด้อ ขัวหนูเด้อพี่น้องบ่เป็นขัวดอกแห้ง
บ่แม่นขัวถ้าขัวต้องใส่แต่เกลือ
ยังมาครบคนอยู่วะ
ลุกไปหาเบิ่งล่ะ
มาครบกันเนี่ย
นานาในในกลุ่มมาเด้อครับกินข้าว
เขาเย็นพี่น้องมัน ถือกันแค่
กินข้าวเย็นแล้วมันเอ็นใหญ่พุ่นนะ
ก็ใส่ผีมันขึ้นหนาลูกเนี่ย
นี่อะไรล่ะ
ดอกพัก
เดือต้นพวกอยู่กรุงเทพเด้อครับ
โอ้ยมันบ่เป็นทาดอกพี่น้องเอ้ยมันใส่บายพร้อมขม
หนูดีๆเอาไว้มาใส่ผมบัดนี้
กินตำราเลยบาท
บ่เป็นตะกินซ้
บ่เป็นตะกินสามบาท
แล้วต้นพวกอยู่กรุงเทพเด้อมาเด้อกินข้าว
ผมเยอะเขาเหรอผมเยอะเขา
โปรดสังเกตพี่น้องโปรดสังเกต
ไปเด้ไปเด้
ในหวยเพิ่นตักในน้ำมันกินแต่ว่าน้ำหมอไม่ใช่ตอน
เฮ้ยมันต้องสูบน้ำ
เกลือด้นนะพี่น้องยำบ่ได้เนียนสดเนียนสดหนูเอาแต่หนูเถามา
ยังแต่สิลุว่าซั่น
หนูเถาพี่น้องมันจะรุ่นนั่นได้เถอะมันขัวน่ะต้นนั้นโล่คนได้น่ะ
ไปเดี๋ยวบางง่ายๆบัดนี้จะท่านฝากรุ่นเด้อเอาไว้ให้ท้ายทีนะ
แล้วยังไงว่าจะไปอ่างเมียเพิ่นว่าหัวกินเบิดล่ะ
เอาไปสะโดดมืออื่นเสานะ
ต้นคนเนี่ยหัว
บ่มีหนูโดด
บ่มีผู้ใดอ้างพ่อใหญ่พันธุ์เฒ่าแล้ววะ
น้ำร้าน
อันโบราณเนี่ย
ปะปะไม่ย่างกลับพอละย่างบ่ได้
เอานิมนต์เลยกันหน่อยนิมนต์เลย
เนี่ยคุยสาวขายเหนือไปยัง
จะไปก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวคอยสัญญาณน้ำคนดอก
ผู้สาวขายเหนือ
ไม่เว่าเมื่อนั้นพอยไกลผมว่าเออ
เออ
ไป
พี่น้องไปสาวก่อน
บ่แม่นยายก่อนเด้อใครเนี่ย
อย่าความบ่ได้ขายเด้
บ่แม่นยายก่อนเด้อใครเนี่ย
สาวที่อยู่กันจะก่อน
ว่าจะหนาห้าม
พูนมาแต่บ้านปลาขาว
ยังลุงคนว่าถามเดี๋ยวแม่ไปเอาผู้สาวก่อนจังหน่อยโอ้เอาเหนือก่อนว่ะผู้สาวผู้คนไทยเหนือชัว